สวัสดีค่ะ คลิปวิดีโอนี้เราจะมารีวิวเปลี่ยนจอเทียมของ oppo reno แปด Z ห้า จี นะคะ ของลูกค้าเนี่ยจอแตกทัชสกรีนไม่ได้ แล้วก็สีของภาพเนี่ยเพี้ยนไปเลยนะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าหลังจากเปลี่ยนจอไปเนี่ยคุณภาพของจอเป็นยังไงนะคะ อ่าเดี๋ยวดูรอบๆนะคะ นะคะ อ่าแล้วก็ นี่นะคะ ค่อนข้างที่จะเนียนเลยนะคะ แล้วก็จะมีติดฟิล์มให้ด้วยนะคะ จะแถมฟิล์มให้ทุกรุ่นเลย แล้วเริ่มแรกเราจะมาดูความสว่างของจอกันนะคะ ว่าถ้าปรับความสว่างให้เป็นสว่างสูงที่สุดกับต่ำที่สุดเนี่ยเป็นยังไง อันนี้แสงสว่างสูงที่สุดนะคะ นี่นะคะ อันนี้เป็นแสงสว่างสูงที่สุด ต่อไปแสงสว่างต่ำที่สุดนะคะ นี่นะคะ แสงสว่างต่ำที่สุด สามารถเพิ่มแสงลดแสงได้นะคะ แล้วก็จอเทียมเนี่ย สีจอกับสัมผัส จะไม่ค่อยดีนะคะ ใช้งานได้ค่ะ ก็ต่อไปเป็นทัชสกรีนนะคะ แต่จะวาดไปทั่วหน้าจอนะคะ จุดไหนที่ทัชสกรีนไม่ได้มันก็จะไม่มีจุดสีฟ้าๆนะคะ นี่นะคะวาดไปเลยวาดไปทั่วหน้าจอเลยนะคะ นี่นะคะทัชสกรีนได้ ต่อไปสีจอนะคะ นี่เป็นสีจอนะคะ สีจอไม่เพี้ยนไม่มีพิกเซลไม่ขึ้นเส้นนะคะ คุณภาพสีจอก็ตามคลิปวิดีโอเลยนะคะ ปุ่มเมนู ปุ่มย้อนกลับ ปุ่มเมนู ปุ่มโฮมกดได้นะคะ แล้วก็สัมผัสนะคะ อ่า อันนี้สัมผัสได้นะคะ หน้าจอ นี่นะคะ ประมาณนี้นะคะ เปลี่ยนจอเทียมของ oppo reno แปด Z ห้าG สำหรับลูกค้าท่านไหนนะคะ ที่สนใจเปลี่ยนหน้าจอ ก็สามารถติดต่อมาได้นะคะ ขอบคุณค่ะ